โอเค ครับเรามาพบกับนะครับ SD06 ที่ยังไม่ออกนะครับ อันนี้น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าช่วงไหน แต่ว่าน่าจะเร็วๆนี้ น่าจะได้เล่นแล้วนะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นซีซั่น2นะ เพราะว่าเอาจริงๆป่ะ ขึ้น BT 03อ่ะ ขึ้น BT 03อ่ะ มันก็ซีซั่น2แล้วนะ ตัวละครจากซีซั่น2ก็มาแล้วนะ ขึ้น BT 03อ่ะ ก็ตัวละครจากซีซั่น2ก็มาแล้วนะครับ เพราะงั้นคิดว่าน่าจะไม่นาน ก็น่าจะได้เล่นแล้วนะครับสำหรับ Barf Saga ไม่ใช่ตัวนี้สิ
どのデ
นี่ตัวนี้นะครับ Barf Saga ก็เอาอธิบาย skill ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยพูดถึงว่า deck นี้มันเล่นยังไงเนาะก็ Barf Saga ครับ อยู่ในชั้นสีแดงเนาะนะครับ skill แรกบอกว่า auto Vanguard ครับ1ครั้ง1 turn เมื่อ unit นี้นะครับติด arm ผมขอเรียกว่าอาวุธแล้วกัน เมื่อ unit นี้ติดอาวุธครับ soul charge 1แล้วก็เลือกเกรด1หรือต่ำกว่าจาก drop call ลง rear นะครับกับอีก skill หนึ่งบอกว่า Active ครับ1ครั้ง1 turn ถ้า unit นี้มีอาวุธ2ใบหรือมากกว่านะครับ soul blast 2 retire rear guard แถวหน้าของคู่แข่งทั้งหมด จากนั้น unit นี้ cri บวก1จนจบ turn ครับ ก็คือเวลามันมีอาวุธ2ใบมันจะยิงแถวหน้าเขาหมด แล้วก็ cri บวก1นะครับประมาณนั้น ต่อไปก็ ride line ครับ เกรด2บอกว่าเมื่อ unit นี้ลง van นะครับ โดยการ ride ทับ ride line เกรด1ก็คือใบนี้นะครับ เลือกอาวุธ1ใบจาก drop ขึ้นมือกับอีก skill หนึ่งบอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า Vanguard มีอาวุธนะครับติดอยู่ unit นี้ได้รับ power บวก 5,000 ต่อไปครับเกรด1ก็เมื่อ unit นี้นะครับ ride ทับเกรด0อันนี้บังคับนะ บังคับติดชื่อนะ1/0 2/1นะครับ ติดชื่อบังคับต้องเป็น ride line นี้เท่านั้นนะเปลี่ยนไม่ได้ เมื่อ ride ทับเกรด1เกรด0นะครับ soul blast 1 search การ์ดอาวุธเรียกว่าอาวุธแล้วกัน search การ์ดอาวุธนะครับ ดาบหรือโล่หนึ่งใบไม่เกิน1ใบนะ แสดงแล้วเอาขึ้นมือนะครับจะเอาโล่ก็ได้ จะเอาดาบก็ได้แล้วแต่นะครับกับอีก skill หนึ่งบอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตีpower บวก 2,000 จนจบการต่อสู้นะครับ ก็เป็นตัว boost หมื่นไม่ใช่เป็นตัว boost หมื่นนี่เป็นตัวตีหมื่นนะครับเกรด0ก็เริ่มหลังจน1ไม่มีอะไรนะครับต่อไปเกรด3ใบนี้ก็บอกว่าเมื่อ unit นี้ลง rear ครับ counter blast 1เลือกอาวุธ1ใบจาก drop ขึ้นมือไม่มีอะไรเลยง่ายๆนะครับ อันนี้ก็วานิลาธรรมดา อันนี้ก็เกรด1นะครับเมื่อ unit นี้ boost นะครับ ทิ้งอาวุธจากมือ1ใบนะครับจั่วการ์ด1ใบก็คือทิ้งอาวุธแล้วจั่วได้เมื่อมัน boost นี่ก็ PG ธรรมดา over ธรรมดา คิ ดอ front แล้วก็ heal นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอาวุธ เป็นการ์ดหลักของ deck นี้แหละนะครับอาวุธนะครับ ฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้าย นะครับอาวุธฝั่งซ้ายนะครับเมื่อเล่น soul blast 1นะครับโดยอาวุธเนี่ยมันจะไปติดอยู่ข้างๆ Vanguard นะครับฝั่งไหนมันจะมีเขียนบอกอย่างนี้เนี่ยมันเขียนบอกว่าฝั่งซ้ายนะครับก็เอาไปติดที่ฝั่งซ้าย ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ skill มันบอกว่า auto Vanguard ครับเมื่อ unit ที่มีอาวุธเนี่ยโจมตีนะครับ ได้รับ power บวก 10,000 จนจบการต่อสู้ นะครับจากนั้น เมื่อจบการต่อสู้ครับถ้า Vanguard ถ้า damage zone ของคู่แข่ง มี4ใบหรือต่ำกว่า counter blast 2ครับ นำการ์ดใบนี้ลง drop เลือก Vanguard คู่แข่ง1ใบแล้วก็ deal 1 damage ครับ ก็คือยิง dam เขาได้ dam 1นะเวลามันตี counter blast 2เอาตัวเองลง drop ยิง1 damage นะครับประมาณนั้นปาดาบใส่ นะครับกับอีกอันนึงก็คือโล่ครับ โล่เนี่ยจะอยู่ฝั่งขวา นะครับเมื่อเล่นเนี่ย counter blast 1ครับเอาไปแปะที่ Vanguard ทางขวา นะแล้วก็อีก skill หนึ่งบอกว่า auto ครับ Vanguard 1ครั้ง1 turn เมื่อ unit ที่มีอาวุธใบนี้ถูกโจมตีนะครับ unit นี้ได้รับ power บวก 10,000 จนจบการต่อสู้ นะครับ ก็คือเวลาโดนตีกด skill ตัวนี้ได้แล้วมันจะ shield บวก 10,000 ให้นะครับอัตโนมัติ ก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะต่อ turn ประมาณนี้ นะครับสำหรับ Brave Saga สรุปก็คือ Brave Saga นะครับ มันจะติดอาวุธได้ ติดอาวุธโดยการเนี่ยใบเนี้ยเอาไปแปะข้างๆ Vanguard เห็นไหมครับ art มันต่อกัน ปีกเห็นปะ ปีกเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันตอนมันต่อกัน นะครับ art มันต่อกันซึ่งวิธีการเล่นของ deck นี้เนี่ย นะครับก็คือ แปะออเดอร์ให้ครบครับ แค่นั้น ถ้า Vanguard มีอาวุธครบ2อันเมื่อไหร่ เก่งนะครับก็คือ skill มันจะติดมันจะปาดแถวหน้าเขาได้มันจะมีคินะครับมันจะตีกดดันเขาดีมากๆเลยแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่า soul มันจะไม่พอนะครับ soul บอกว่าเนี่ย เมื่อติดอาวุธอะ soul charge 1ก็คือติดอาวุธทุก turn นะครับก็จะได้ soul charge ทุก turn หรือถ้าใครกลัว soul ไม่พอนะครับไปใส่ชุดใน BT01 ก็ได้ นะครับมันจะมี01 02อ่ะมันจะมีตัวเติม soul อยู่ <laughs> ไอ้สีสัตว์ นั่นแหละนะครับใครที่รู้สึกว่า soul ขาดอย่างเงี้ยไปใส่ตัวใน0 0 1 0 2ได้นะครับหรือไม่ก็03อ่ะมันจะมีตัวเติม soul อยู่ นะครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ตัวเรียกอาวุธก็เยอะแยะมากมาย นะครับประมาณนี้สำหรับ deck นี้ ก็วิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นก็คือ แปะอาวุธให้ครบอย่างที่บอกนะครับแล้วก็เอา van ตี ได้ออกอะไรก็ ถ้าเกิดเขา PG ก็โยน rear ประมาณนั้นมันไม่มีอะไรมาก โยนเอาเขาเรียกว่าอะไรวนอาวุธนะครับ วนอาวุธมาเล่นให้ได้สม่ำเสมอนะครับก็คือใบเนี้ยมันจะ เอาไว้ใช้ตอนที่คู่แข่งมี4 dam นะครับสมมุติว่ามี4 dam อย่างเงี้ยแล้วเราตีเขาปา PG มาใช่ปะ เราก็กดเทคตัวเนี้ยยิงได้ แล้วอีก2ข้างที่เหลือ มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แหละ นะครับเราโยน trigger ให้ rear หมดแล้วก็เอา rear ตีนะครับมันจะตีกดดันเขาได้เพราะว่าเขาจะขึ้น5 dam พอดี ประมาณนั้นอันนี้ก็แนะนำ ว่าติดแล้วติดเลยนะครับไม่ต้องไปเน้นยิงต้นเกมนะแบบว่าเชี่ยต้นเกม คู่แข่งยังเป็นเกรด2อยู่เงี้ยมันกด2 counter blast แล้วยิงแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะครับเอาไว้ใช้ตอนช่วง late แล้วก็ได้แบบว่าคู่แข่งมี4 dam อะไรเงี้ย van ตีเขา PG หรือเขาป้องกันมาเงี้ย มันจะได้นี่ไงเพราะว่า van เรามีคีอยู่แล้วนะครับ van เรามีคีแล้วถ้าเขายืน4 dam เนี่ยแล้วเราตีไปยังไงการันตีได้ PG แน่นอนนึกออกใช่ไหมครับ เราก็กด skill ดาบ ปาใส่แม่งเลยนะครับ กด skill ดาบปาใส่เขาก็จะขึ้น5 damage แล้วก็เอา rear ตี rear ตี นะครับมันจะเล่นประมาณนั้น deck มันจะแค่3 wave นะ มันจะไม่ได้แรงมากแล้วพอเกมรับปุ๊บ ก็คิดดีๆครับว่าเราจะ ใช้ออเดอร์โล่เนี่ยตอนไหน นะเพราะว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวเนาะบวกหมื่นก็ถือว่าพลิกสถานการณ์ได้เหมือนกันนะเพราะว่า มันชิวหมื่นอ่ะไม่ มือ2ใบอ่ะถ้าเป็น trigger ก็ใบหนึ่งใช่ไหม trigger ใบหนึ่ง 15,000ถ้าเป็นเกรด2กับเกรด1เงี้ย มันจะชิว 5,000 ใช่ปะมันคือการ์ด2ใบ ชิวหมื่นของมันนะครับก็ค่อนข้างมีผลมากๆนะครับในเกมรับ เนาะประมาณนั้น นั่นแหละก็จะเล่นประมาณนี้นะครับวนอาวุธ ให้เล่นได้ตลอดตลอด นะครับซึ่งตัววนมันก็มีอยู่แล้วแหละอย่างตัวเนี้ยมันก็วนได้ นะครับ อย่างตัวเนี้ยมันก็จั่วได้ ตัวเนี้ย ทิ้งอาวุธใช่ปะ ทิ้งแล้ว turn หน้ามาเราก็ เอาเกรด3ใบนี้วนหาอาวุธได้ นะครับมันจะประมาณนั้น วิธีการเล่นมันก็จะประมาณนี้แหละส่วนข้อเสียของ deck มันก็คือ deck มันช้าครับ ช่วงแรกนะช่วงแรก deck มันช้าตรงที่ การ set order ครับอย่างที่บอกว่า มัน play order ได้แค่1ครั้งต่อ1 turn เราเล่นออเดอร์ได้แค่1ครั้ง ต่อให้ออเดอร์ใบนี้จะเป็นอาวุธเราก็เล่นได้แค่ครั้งเดียว นะพูดง่ายๆก็คือเราแปะอาวุธได้ทีละครั้งนั่นแหละ มันเลยจะกลายเป็นว่ามันจะช้า นะครับก็คือ turn แรกอะ turn แรกใช่ไหม skill เกรด1 soul blast หาโล่ครับ แล้วก็แปะโล่พอขึ้นเกรด3ปุ๊บใช่ไหมแปะโล่พอแปะโล่ไว้ อีก turn วนเข้า turn persona เราถัดมาอีก turn นึงเราก็แปะดาบแล้วก็ตีนะครับมันจะประมาณนั้น ช่วงแรกอะ turn เดียวไม่มีทางแปะ การ์ดอาวุธครบนะครับเว้นแต่ว่ามันจะต้องไปใส่ตัวแบบว่า ของเสริมอะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมาใน004ป่ะ มาใน04ป่ะไอตัวนั้น เนี่ยของเสริมบัฟเนี่ยมันจะมา04นะครับอาวุธใบเนี่ย อาวุธใบเนี้ยหอกนะครับมันดีมากตรงที่ หอกเนี่ยมันบอกว่าเมื่อเล่นครับ counter blast 1แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ สวมใส่ <laughs> เมื่อการ์ดใบนี้สวมใส่นะครับจั่วการ์ด1ใบ จากนั้นนะครับคุณสามารถเล่นการ์ดอาวุธได้อีก1ครั้ง ก็คือเท่ากับว่าถ้าเกิดคุณแปะหอกอ่ะ คุณจะสามารถแปะโล่ได้อีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องตกใจนะเมื่อกี้แมว ถ้าเกิดคุณแปะหอกไปเนี่ยคุณจะสามารถแปะโล่ได้อีกทีหนึ่งซึ่งมันจะทำให้ เร็วขึ้น turn หนึ่งนะครับ หรือเกรด3ใบเนี้ยเกรด3ใบเนี้ยก็วนได้ดีเหมือนกันนะบอกว่าเมื่อลงใช่ปะถ้า Vanguard มีอาวุธอยู่ครับ counter blast 1เลือกอาวุธจากมือหรือ drop ไปแปะเลยที่ Vanguard นะครับสมมุติว่า มีแต่อาวุธที่อยู่ใน drop อย่างเงี้ย เฮ้ยเราเหลือขาดอาวุธใบหนึ่งหรือคุณอยากจะเปลี่ยนหอกเป็นดาบ หรืออยากจะเปลี่ยน ดาบเป็นหอกอะไรอย่างเงี้ย คุณก็วนได้เหมือนกัน นะครับจาก skill เกรด3ใบนี้ แล้วมันก็ยังมีอาวุธอีกแบบหนึ่งก็คืออาวุธใบนี้ครับปืน บอกว่า soul blast 1ครับเมื่อเล่นแล้วก็เมื่อ unit ที่ติดอาวุธอยู่เนี่ยโจมตีนะครับ counter blast 2ได้บวก1นะครับจนจบการต่อสู้นั้นก็เนี่ยแหละเลือกวนเอา นะครับแล้วแต่สถานการณ์ ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ไหนจะมีตัว เกรด2อีกที่ เป็น Dress Boost นะครับเนี่ยซึ่งตัวส่วนใหญ่มันจะเล่นกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้บอกว่าเมื่อเห็น rear guard ของคู่แข่งถูก retire ครับ counter blast 1 soul charge เติม soul ได้ใช่ไหมแล้วก็เลือก rear คู่แข่งอีกใบหนึ่ง retire unit นี้บวก10,000นะครับมันจะเก่งมากๆเพราะว่าบัฟซาก้ามันจะยิงแถวหน้า แล้วตัวนี้ก็จะยิงต่อนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็บอกว่าเมื่อลง rear ครับทิ้งอาวุธจากมือใบหนึ่งจั่ว1บวก5,000มันก็จะมี หลาย ๆ ตัวที่มาช่วย sup ให้ นะครับสำหรับสายบาฟซาก้าในชุด 04 มั้ง 04 เลยนะครับ ต้องรอ 04 เลยแล้วก็เนี่ยใบเนี้ย สุดเก่งนะครับทริกมูล นะทริกมูลใบนี้เดี๋ยวบอกว่าเมื่อมันลง rear ครับ แถวหลัง Vanguard นะ เมื่อมันลงช่องกลางหลัง van นะครับ จาก drop นะ ต้องลงจาก drop เท่านั้นด้วยนะครับ counter charge 1ก็เท่ากับว่าการจ่าย counter blast แล้วจ่าย1 counter blast ในการเล่น ออเดอร์ใช่ไหมสมมุติเล่นหอก จ่าย1 counter blast แปะหอก พอแปะหอกเสร็จปุ๊บ skill ทิกมูลมันก็จะทำงาน ไอ้ skill ของ Vanguard ก็จะทำงานนะครับ soul charge 1แล้วก็ call เกรด1หรือต่ำกว่าจาก drop ลง rear แล้วก็ call เป็นทิกมูลนะครับทิกมูลลงมาปุ๊บ คืนคอร์สถ้าเกิดลงหลัง van นะครับก็เป็น skill หนึ่งที่มันบอกว่าDead Boost นะครับ Dead Boost เมื่อ unit นี้ boost นะครับ power บวก 10,000 ต่อจำนวนการ์ด อาวุธที่ติดอยู่กับบาฟซากาก็คือ Vanguard มันจะติดอาวุธอย่างน้อยก็ 2 ใบ ตัวนี้มันจะบวก 20,000นะมันจะเป็นตัว boost 25,000 ที่ boost แรงโคตรๆนะครับแล้วมัน boost ใครก็ได้ด้วย คุณจะลงแถวหลังเป็นทิกมูล 3 ตัวก็ได้นะครับ แล้ว boost แป้งตีแรงสัสๆถ้าเกิดว่ามีอาวุธครบ นะครับ ประมาณนั้น
どのデッキを見る？
แล้วกัน นะครับ สำหรับ บราฟซาก้า ก็วิธีการเล่น mechanic ใหม่นะ เป็น mechanic ใหม่ ซึ่งเป็นแค่ deck เดียวเลยมั้งณตอนนี้นะ เป็น deck เดียวเลยที่เล่นแบบนี้ นะครับ ที่มี order set อยู่กับตัว Vanguard แบบนี้ มีแค่บาฟซาก้าตัวเดียว ที่เล่นแบบนี้เลย นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ อันนี้ผมยังไม่ได้จัดเสริมนะ เพราะว่าเอา รีวิว SD ไปก่อน เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวไว้ ค่อยมาเสริมของให้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ อะไรวะ SD 06นะครับบาฟซาก้า ก็ประมาณนี้นะพูดผิดพูดถูก รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ